สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาตองหนึ่งนะครับหรือเจ้าพญาเจ็ดสองนะครับอายุแปดสิบวันวันนี้แล้วนะครับเป็นช่วงข้าวที่กำลังจะสลัดเกสรนะครับไอที่ออกก็กำลังออกนะครับที่สลัดเกสรก็สลัดเกสรนะครับอ่าต้อมยังไม่ได้ฉีดยาแปลงนี้นะครับแต่หอมฟุ้งหอมฟุ้งกับ เอ็ม อาร์ ต้อมฉีดแล้วรับก้มไปแล้วนะครับเพราะว่าอันเนี้ยช้าหน่อยนะครับช้ากว่าเขาหน่อยนึงนะครับก็เดี๋ยวต้องมาคอยดูว่าอ่า จะเข้าอ่าเขาเรียกว่าสลัดเกสรแล้วแต่ต้อมจะต้องมาฉีดตัวยาเกี่ยวกับเรื่องของพวกอ่าเชื้อยาเชื้อราฆ่าหนอนฆ่าแมลงฮอร์โมนอะไรพวกนี้เนาะมาดูตองหนึ่งนะครับ อ่ารวงของตองหนึ่งที่ต้อมมองกับ เอ็ม อาร์ นะครับต้อมว่าตองหนึ่งเนี่ย เม็ดเยอะกว่าและแง้ถี่กว่านะครับถ้ามองรวมๆนะเห็นไหม เนี่ยครับ จะจะถี่กว่าแล้วคราวนี้อีกหนึ่งอย่างก็คือในฤดูกาลนี้เม็ดดำเม็ดลายเม็ดด่างเยอะนะครับต้อมทำคลิปที่แล้วไปแล้วนะครับเพราะว่าเกิดจากที่สภาพอากาศฝนอ่อยลงมาในช่วงตากเกสรต้อมก็โดน นะครับมันก็ดำนะครับมีดำมีอะไรบ้างก็ปนบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติ นะครับบางแปลงที่ทำพร้อมต้อมเนี่ยโดนแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับคราวนี้เราก็ต้องหาพวกตัวยาที่มาฉีดแล้วควบคุมเม็ดที่เขายังไม่ได้เป็นส่วนใหญ่เม็ดดำตอนนี้นะครับเขาจะไม่เข้าน้ำนมแล้วมันก็เสียไปแล้วนะครับหรือเม็ดขาวนะครับก็ไม่เข้านะครับแต่ในฤดูกาลนี้ต้องมองนะครับว่าข้าวที่มีรวงเยอะๆนะครับอาจจะดูแลง่ายกว่าช่วงฤดูหนาวเพราะว่าฤดูหนาวเขาอ่อนแอเชื้อรามากๆนะครับแต่ในฤดูกาลนี้ต้องพามาดูอ่าตองหนึ่งแล้วเรามาทำข้าวสามสายพันธุ์ไงเลยมาเปรียบเทียบกันว่าข้าวสายพันธุ์ไหนที่อ่าทำแล้วมีอ่าประสิทธิภาพที่ดูแลง่ายนะครับทำมาสามสายพันธุ์ก็มี เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ด ตองหนึ่งนะครับแล้วก็หอมฟุ้งที่ต้อมดูมานะก็คือ เอ็ม อาร์ ทำง่ายนะครับตองหนึ่งตองหนึ่งเนี่ยมันก็ที่จริงต้องต้องถามฤดูกาลนี้คือมัน มันทำง่ายหมดนะครับแต่เราต้องฉีดยาตามรอบให้ได้นะครับใส่ปุ๋ยฉีดยาเห็นไหมครับรวงเขาจะเยอะกว่านะที่ต้อมมองแต่ เอ็ม อาร์ รวงยาวกว่า เอ็ม อาร์ รวงยาวกว่านะครับเม็ดใหญ่นะครับอ่าส่วนตองหนึ่งเนี่ย รวงรวงไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าโอเคเม็ดเม็ดถี่กว่าและแง้ถี่กว่านะครับก็พี่ๆน้องๆท่านไหน อ่าที่เคยทำตองหนึ่งอยู่น่าจะรู้นะครับหรือพี่ๆท่านไหนที่ทำแล้วได้ผลผลิตดีไหมอัปเดตให้ต้อมดูด้วยนะครับว่าทำแล้วดีหรือเปล่านะครับสำหรับตองหนึ่งหรืออ่าเจ้าพญาเจ็ดสองนะครับเห็นไหม เนี่ยที่ตากเกสรก็จะตากอย่างนี้เลยเห็นไหมครับนี่ นี่ แล้วโดนฝนจะไปเหลือหรอครับแบบเนี้ย นะครับก็เดี๋ยวอีกประมาณสัก อ่า สี่ถึงห้าวันหรือต้อมมองดูแล้วถ้า เขาอ่าเริ่มงวยเริ่มสลัดเกสรแล้วเดี๋ยวต้อมจะฉีดยารอบก้มนะครับเพราะแปลงนี้ยังไม่ได้ฉีด นะครับเพราะว่าข้าวเขาเป็นอายุที่วันนานกว่าอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตนะครับให้ดูกันอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าตองหนึ่งเนี่ยต้อมก็เพิ่งทำครั้งแรกเห็นไหม เนี่ย รวงเขาถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่นะต้อมมองนะครับรวงใหญ่ เม็ดทีถ้าเข้าหมดทุกเม็ดนะแน่นอนเลยเนี่ยแน่นอนเลยนะครับถ้าเข้าหมดนะครับทำค่อนข้างที่จะอ่าฤดูกาลนี้ทำง่ายนะครับทำง่ายทำง่ายอยู่คือเราไม่โดนแมลงบั่วด้วยไม่ใช่ช่วงหน้าหนาวไม่โดนแมลงบั่วเชื้อราก็ไม่ค่อยมีแต่ต้องรอดูตอนเข้าน้ำนมนะครับเพราะตองหนึ่งเนี่ยนะครับอาจจะอ่อนแอเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเม็ดดำเม็ดด่างในช่วงเข้าน้ำนมเข้าแป้งแล้วอันนี้อันอาจจะมีผลนะครับที่จะทำให้ข้าวได้ผลผลิตน้อยลงนะครับส่วนหอมฟุ้งเนี่ยต้อมเดินดูมีบ้างนะครับขอบขอบที่เม็ดดำๆนะมีมีมีเพราะว่าโดนเกี่ยวกับเรื่องของฝน นะครับมีทุกแปลงต้อมไปดูมาก็ห้าสี่ห้าหนึ่งเขาก็มีกัน นะครับมันก็เดี๋ยวอ่าถ้าเขาอ่าเริ่มที่จะสลัดเกสรยังไงเดี๋ยวต้อมจะมาอัปเดตให้ให้ดูอีกทีสำหรับตองหนึ่งนะครับแล้วตองหนึ่งเนี่ยต้อมเพิ่งทำครั้งแรกเดี๋ยวจะดูว่าจะเป็นยังไงนะครับว่าอ่าผลผลิตจะดีหรือเปล่าสำหรับตองหนึ่งใส่ปุ๋ยไปสองรอบครับอ่าใส่ปุ๋ยไปสองรอบใส่ช่วงประมาณ สิบห้าวันหนึ่งรอบแล้วก็มาใส่ช่วงประมาณสี่สิบห้าวันนะครับแล้วก็ปล่อยยาวยิงยาวมาเลยข้าวท้องก็ไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่าต้อมใส่ปุ๋ยของลุงตีเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะกินยาวนาน นะครับกินได้ยาวนานมากเลยครับอ่าดูดีลำต้นไม่ได้น่าเกลียดนะที่ต้องมองนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะครับก็เดี๋ยวอ่าพี่ๆน้องๆท่านไหนที่สนใจพันธุ์ข้าวนะครับสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากกระชากกอหรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยเคมีธาตุรองนะครับหรือก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าพันธุ์ข้าวนะครับอยากจะได้พันธุ์ไหนลองสอบถามเข้ามาทางข้อความต้อมได้นะครับหรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงโดยตรงเลยครับเพราะว่าลุงเขามีพันธุ์ข้าวเยอะมากนะครับพันธุ์ข้าวที่ลุงเขาอ่าทำเป็นพันธุ์ที่เพาะแปลงเป็นพันธุ์ข้าวอ่านาดำอยู่แล้วนะครับแล้วให้ผลผลิตดีลุงเขาจะแนะนำดีด้วยนะครับเพราะว่าข้าวต้องเอามาจากของลุงทั้งหมดเลยข้าวดีครับงอกดีด้วยนะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก